มาแนะนำแอป VPN อีกหนึ่งตัวนะครับ ไอคอนแอปก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนตัวแอปนั้นจะมีชื่อว่าแอป NetMod นะครับ เมื่อทำการติดตั้งลงบนโทรศัพท์เรียบร้อยแล้ว เปิดเข้าไปครั้งแรก ครั้งแรกจะเป็นหน้าโล่งๆก่อนนะครับ จะไม่มีอะไร ส่วนนี้เป็นไฟล์ที่ได้นำเข้ามาแล้วนะครับ แต่ครั้งแรกเปิดเข้ามาจะไม่มีตัวไฟล์ก่อนนะครับ ส่วนวิธีนำเข้าไฟล์ก็ให้แตะไปที่ 3 ขีดมุมซ้ายบนนะครับ จะมีแถบข้างเลื่อนออกมา ต่อไปให้แตะไปที่คำว่า Setting ตัวนี้นะครับ เมื่อมาหน้านี้ต่อไปให้แตะที่คำว่า Hardware ID ตัวนี้ครับ เพื่อทำการคัดลอก ID ส่งให้คนที่จะทำไฟล์ให้เราไปล็อกไฟล์นะครับ ส่วนวิธีคัดลอกก็ให้แตะไปที่ตัวของ ID หนึ่งครั้งนะครับ เราจะเป็นการคัดลอก แล้วก็ส่งไปให้คนที่ทำไฟล์นะครับ เมื่อเราได้ไฟล์มาแล้วตัวไฟล์ก็จะมีลักษณะเป็นไฟล์แบบนี้นะครับ เป็นไฟล์สกุล .nm นะครับ ส่วนข้างหน้าจะเป็นชื่อไฟล์ ก็จะมีหน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นวิธีนำเข้านะครับ ก็ให้แตะไปที่ไฟล์หนึ่งครั้ง ต่อไปก็ให้แตะไปที่ตัวแอปที่จะทำการนำเข้าไฟล์นะครับ ก็คือแอป NetMod ตัวนี้ครับ หรือของบางคน เมื่อแตะไปที่ไฟล์แล้วมันจะพาไปที่เบราว์เซอร์เพื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์ก่อนนะครับ ก็ให้เราทำการกดอนุญาตให้มันดาวน์โหลดไฟล์ให้เสร็จ เมื่อดาวน์โหลดไฟล์เสร็จแล้วก็แตะไปที่ไฟล์เหมือนเดิมนะครับ แตะไปที่ตัวไฟล์แล้วก็แตะไปที่ตัวแอปที่เราจะนำเข้าไฟล์นะครับหนึ่งครั้ง ตัวไฟล์ก็จะถูกนำเข้ามาที่แอปนะครับ ก็จะเป็นไฟล์ตัวนี้นะครับที่เราได้นำเข้ามาเมื่อกี้ ต่อไปถ้าเรามีไฟล์หลายไฟล์ก็ให้แตะเลือกไฟล์ที่เราจะใช้ครับ เมื่อแตะไปแล้วไฟล์ที่เราจะใช้ก็จะมีแถบสีส้มๆอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็คือไฟล์ที่เราจะใช้ในการเชื่อมต่อ เมื่อเลือกไฟล์แล้วก็ให้แตะตรงปุ่ม Play กลมๆด้านล่างนะครับ เพื่อกดทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตสำเร็จนะครับ มันก็จะมีไอ้ปุ่มเวลาขึ้นมานะครับ ส่วนไอ้ตัวปุ่มกลมๆก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์สายฟ้านะครับ เราลองกดไปที่ปุ่มกลมๆดูก็ได้ครับ จะมีค่าความเร็วของอินเทอร์เน็ตขึ้นมานะครับประมาณนี้ก็แสดงว่าเราสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลอง test speed ดูนะครับ ตอนนี้เป็นไฟล์ dtac นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ตามปกตินะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับวิธีใช้งานแอป NetMod ตัวนี้นะครับ